ประเทศตุรกีมีสาวประเภทสองไหม เปลี่ยนเป็นศาสนาอิสลามพลาดไปกินหมูเนี่ยจะเป็นอะไรไหม ตุรกีมีเชื้อสายอาหรับใช่ไหม ดูคลิปมานานไม่เคยเห็นสามีเลย สามีไปไหนนี้บิ่มก็จะมาตอบเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องหม่ามีบ้านนาสะใภ้ตุรกีค่ะ วันนี้นะคะบิ่มจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำ Q and A นะคะ เป็นคำถามที่เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ส่งคำถามเข้ามานะคะบิ่มก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่มาคอมเมนต์มารับชมแล้วก็มาติดตามให้นะคะ วันนี้บิ่มก็เลยเลือกเอาคำถามที่บิ่มรู้สึกว่ามันเป็นคำถามที่ หลายๆคนน่าจะสนใจนะคะ เป็นคำถามที่บางครั้งบิ่มก็น่าสนใจเหมือนกัน บิ่มก็ไปหาคำตอบมาให้นะคะ เป็นคำถามที่บิ่มก็ไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกันนะคะ บิ่มก็เลยเลือกคำถามเหล่านี้นะคะทำคลิปนะคะ เผื่อจะเป็นข้อมูลความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่เข้ามาดูทั้งเรื่องของวัฒนธรรมศาสนาคนตุรกีเป็นยังไงนะคะ แล้วก็รวมทั้งเรื่องส่วนตัวของบิ่มด้วยนะคะ วันนี้บิ่มก็จะมาตอบเพื่อนๆนะคะ มาดูคำถามแรกกันเลยนะคะ คำถามที่หนึ่งนะคะ มีคนถามบิ่มว่าถ้าเกิดว่าเรามีครอบครัวมาก่อนนะคะ แล้วก็มีลูกติดมาด้วยเนี่ย คนตุรกีผู้ชายตุรกีเนี่ยเขาถือไหม เขารับได้ไหมนะคะ มีคนถามบิ่มเข้ามาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ คนไทยเรานะคะ รวมทั้งบิ่มด้วยเนาะ พอเราพูดถึงประเทศตุรกีเนี่ย เราก็จะนึกถึงศาสนานะคะ เขาเป็นมุสลิม มันก็เลยค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ อย่างศาสนาของเรากับศาสนาเขานะคะ พอต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมแล้วเนี่ย มันก็จะมีเหมือน เงื่อนไขต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งมันก็ไม่แปลกนะคะ ถ้าเราสงสัยในเรื่องพวกนี้นะคะ ตุรกีนะคะ เป็นประเทศที่ค่อนข้างจะมีวัฒนธรรมที่ชัดเจนมากๆนะคะ เขามีวัฒนธรรมของเขา แล้วก็คนตุรกีเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะพราว ในความเป็นตุรกีมากๆนะคะ แล้วก็มีศาสนาที่แตกต่างจากเรานะคะ ซึ่งคำถามที่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีครอบครัวมาแล้ว เราจะสามารถแต่งงานกับคนตุรกีได้ไหม หรือว่าถ้าเรามีลูกติดแล้วเนี่ย เขาจะรับได้หรือเปล่านะคะ คำตอบนะคะก็คือได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีครอบครัวมาแล้ว หรือว่ามีลูกมาแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะมาแต่งงานกับคนตุรกีได้นะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับส่วนตัวบุคคลด้วยนะคะ ประเทศตุรกีนะคะ คนตุรกีเนี่ยก็มีทั้งแบบเคร่งศาสนาและก็ไม่เคร่งศาสนานะคะ การที่เราจะสามารถแต่งงานได้หรือไม่ได้ที่นี่นะคะ ขึ้นอยู่กับตัวของผู้ชายด้วยนะคะ ว่าเขาจะรับได้ไหม ถ้ารับได้ก็ได้ รับไม่ได้ก็ไม่ได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับส่วนตัวบุคคลนะคะ ก็เหมือนกับผู้ชายประเทศอื่นๆหลายๆประเทศนะคะ ที่นี่เขาก็ไม่มีกฎตายตัวนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงผ่านครอบครัวมาแล้วไม่สามารถแต่งงานกับหนุ่มตุรกีได้ ไม่มีกฎแบบนี้นะคะ คือถ้าเราจะมีครอบครัวมาก่อน มีลูกมาก่อนอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้ห้าม ไม่ ไม่ถือเรื่องพวกนี้นะคะขึ้นอยู่กับฝ่ายชายนะคะ ถ้าเขารักเราเนี่ยเขาก็รับได้ทุกอย่างนะคะ มีสะใภ้ตุรกีหลายท่านนะคะ ที่มีครอบครัวมาแล้ว แล้วก็มีลูกติดเนี่ยก็ยังสามารถมาแต่งงานใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายตุรกีได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะคำถามที่สองนะคะ ประเทศตุรกีมีสาวประเภทสองไหมนะคะ มีคนถามบิ่มเข้ามาแล้วคำถามนี้นะคะ ไม่เจอเยอะนะคะ แต่ว่ามันเป็นคำถามที่บิ่มว่า ใครหลาย ๆ คนน่าจะสงสัยเหมือนกันเนาะว่าประเทศตุรกีเนี่ยเขามีสาวประเภทสองไหมนะคะ แล้วคนที่นี่เขายอมรับกันไหม บิ่มขอตอบจากมุมมองของตัวเองนะคะ แล้วก็ประสบการณ์การใช้ชีวิตอยู่ที่ตุรกีนะคะ แล้วก็ สอบถามสามีด้วยแหละ บิ่มก็พูดเรื่องนี้กับสามีเหมือนกันนะคะ เมืองที่บิ่มอยู่เนี่ยมันเป็นเมืองที่ค่อนข้าง จะบอกว่าทันสมัยที่สุดในตุรกีก็ว่าได้นะคะ ก็จะมีอิสตันบูลแล้วก็อิซมีร์นะคะ ที่ถือว่าเป็นเมืองที่แฟชั่นอันดับต้นๆของตุรกีเลยนะคะ สองเมืองนี้นะคะเป็นเมืองที่ในอดีตนะคะ เขาเป็นเมืองที่ส่งออกสินค้าไปต่างประเทศทั่วโลก เมืองการค้าใหญ่เมืองหนึ่งเลยนะคะ เขาจะส่งออกสินค้าทางเรือนะคะ ไปโซนยุโรปนะคะ ผ่านกรีก สเปน อิตาลี อะไรแบบนี้นะคะ ฉะนั้นเมืองนี้จะมีชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ พอมีชาวต่างชาติเยอะนะคะ วัฒนธรรมมันก็ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะ เมืองที่แบบมีชาวต่างชาติเยอะๆ พวกนี้นะคะ จะจะไม่ค่อยเคร่งในเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะคะ จะมีสาวประเภทสองให้เห็นค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างเมืองที่บิ่มอยู่เนี่ย บิ่มก็เห็นค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะแหล่งช้อปปิ้ง แหล่งท่องเที่ยว แหล่งที่แบบเป็นโซนแบบแฟชั่นหน่อยนะคะ จะมีสาวประเภทสองให้เห็นนะคะ เมืองที่เขาค่อนข้างแบบเคร่งศาสนาหน่อย อันนี้จะไม่ค่อยมีให้เห็นนะคะ ส่วนเมืองที่บิ่มอยู่เนี่ยก็จะมีให้เห็นค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วสังคมคนตุรกีที่นี่นะคะ เขายอมรับกันไหม อันนี้เราก็ต้องยอมรับเลยเนาะว่าประเทศตุรกีเนี่ยเป็นประเทศมุสลิมนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับโซนยุโรปเนี่ย เรื่องของสาวประเภทสองเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกันกับโซนยุโรปนะคะ ตุรกีเนี่ยก็ยังไม่เปิดเท่ากับฝั่งโน้นนะคะ ยังไม่ค่อยเปิดรับเท่าไหร่ในสังคม โดยเฉพาะสังคมในเรื่องของการทำงาน ถ้าถามถึงการใช้ชีวิตโดยทั่วๆไปแล้วนะคะ ก็มีให้เห็นเหมือนกันนะคะ สาวประเภทสอง เพียงแค่ถ้าเกิดว่าเข้าในหน่วยงานการทำงาน การเข้าสังคม เราก็ต้องยอมรับว่าที่นี่เขาก็ยังไม่ไม่เป็นที่ยอมรับในเรื่องพวกนี้นะคะ คำถามต่อมานะคะ มีคนถามบิ่มเข้ามานะคะว่าเปลี่ยนเป็นศาสนาอิสลาม แล้วพลาดไปกินหมูเนี่ยจะเป็นอะไรไหมนะคะ หลักๆนะคะที่บิ่ม คุยกับสามีนะคะ แล้วก็ได้ใจความมา ถ้าเราทำผิดหลักของศาสนานะคะ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเนี่ยมันจะมากน้อยแค่ไหนนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับเจตนาในการทำของเรานะคะ ถ้าเราทำโดยไม่เจตนาเนี่ย ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีมันก็มีน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าเราตั้งใจทำผิดหลักของศาสนาเนี่ย ความทุกข์มันก็อยู่กับเรามากนะคะ มันก็เหมือนบิ่มว่ามันก็คล้ายๆกับหลักศาสนาพุทธของเรานะคะ ก็คือความรู้สึกผิดมากหรือว่าผิดน้อยเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับเจตนาของเรานะคะ คำตอบที่บิ่มตอบมาในคำถามนี้นะคะ บิ่มก็ถามมาจากสามีของบิ่ม ซึ่ง สามีของบิ่มนะคะเป็นคนที่เขาไม่เคร่งศาสนาเลยนะคะ ก็คลุกคลีแต่กับ สามีแล้วก็ครอบครัวที่เขาไม่ไม่ค่อยแบบยุ่งเกี่ยวกับศาสนาเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำตอบที่แบบแตกต่างจากนี้ไหมนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ที่สามารถแบบมาตอบได้นะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ตุรกีมีเชื้อสายอาหรับไหมนะคะคำถามนี้เนี่ยบิ่มก็โดนถามมาเยอะเหมือนกันนะคะ ว่าตุรกีเนี่ยเขาเป็นอาหรับไหม คนตุรกีนะคะเป็นชาวเติร์กนะคะ ทุกคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเป็นชาวเติร์ก ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจะเป็นชาวเคิร์ดแล้วก็จะมีเชื้อสาย นิดๆหน่อยๆจากหลายๆเชื้อสายนะคะ ชาวเคิร์ดนะคะจะอาศัยอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ติดกับพรมแดนพวกอิรักอิหร่านพวกนี้นะคะ คนตุรกีนะคะไม่ใช่แขกนะคะ แล้วก็ไม่ใช่อาหรับ แต่ว่าเป็นชาวเติร์กนะคะ ก็เป็นคนตุรกีเนี่ยแหละค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะคิดว่าคนตุรกีเนี่ยเขามีรูปร่างลักษณะเหมือนแบบเออมีรูปร่างลักษณะหน้าตาคมอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนพวกแขก แล้วก็เป็นแบบอาหรับแบบว่ามีวัฒนธรรมคล้ายๆกันศาสนาอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเหมือนเราก็จะเข้าใจว่าเขาเป็นพวกแขกเป็นพวกอาหรับอย่างนี้นะคะ ซึ่งชาวเติร์กนะคะเป็นชนชาติที่เก่าแก่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สี่พัน ปี พอเข้าแบบประวัติศาสตร์นะคะมันก็จะแบบง่วงๆนอยๆหน่อยนะคะปิ่มจะสรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะคะ ก็คือณปัจจุบันนะคะ ประเทศตุรกีเนี่ยมีเชื้อสายตุรกีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นชาวเคิร์ดนะคะ แล้วก็ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไม่มีเฉพาะชาวเคิร์ดนะคะ จะมีอีกหลายเชื้อสายเลยนะคะ หนึ่งในนั้นนะคะก็จะมีเชื้อสายอาหรับอยู่ด้วยนะคะ แต่เปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างจะน้อยมากนะคะ เรามาย้อนไปที่คำถามนะคะ ตุรกีเป็นอาหรับไหมนะคะ เพื่อนๆก็น่าจะได้คำตอบแล้วนะคะ คำถามสุดท้ายนะคะ เป็นคำถามเกี่ยวกับตัวบิ่มเองนะคะ มีคนถามบิ่มเข้ามาเยอะที่สุดตั้งแต่ทำช่อง YouTube มานะคะ ก็คือสามีบิ่มไปไหนนะคะ ไม่เห็นแบบมาเข้าร่วมในช่อง YouTube ด้วยเลยนะคะ ดูคลิปมานานไม่เคยเห็นสามีเลยแบบนี้นะคะ สามีไปไหนอยากให้สามีเข้ามาแบบเออร่วมคลิปคลิปด้วยนะคะ จะได้แบบเพิ่มความน่ารักสดใสขึ้น บิ่มก็ต้องขอขอบคุณคำถามหลายๆคำถามเลยนะคะ ซึ่งบิ่มก็เข้าใจแหละ เพราะว่าบิ่มทำคลิปแนวแนวแบบเออเป็นสายบล็อกนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตส่วนตัวอยู่ที่ตุรกีนะคะ แล้วพอไม่มีสามีแล้วเนี่ยมันก็จะดูแปลกๆนะคะ คนก็จะถาม ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะคะบิ่มก็เข้าใจตัวบิ่มเองนะคะบิ่มก็อยากจะให้สามีเนี่ยเข้าร่วมคลิปด้วยนะคะ แต่ว่าสามีบิ่มนะคะไม่ชอบออกสื่อเลยนะคะ ไม่ชอบเล่นโซเชียลคือมี Facebook นะคะ แต่ก็ไม่ค่อยเล่นนะคะ จะไม่ค่อย จะไม่โพสต์เลยนะคะ ก็นานๆทีจะไปแบบเออคอมเมนต์ให้เพื่อนบ้างนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ชอบโพสต์ ไม่ค่อยเล่นโซเชียลเลย Instagram อะไรอย่างนี้ก็ก็ไม่มีนะคะ สามีบิ่มนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายรูป หรือว่าชอบบันทึกวิดีโอ แม้กระทั่งตัวเขาต้องไปถ่ายรูปอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ชอบแนวนี้เลยนะคะ จะค่อนข้างตรงกันข้ามกับบิ่มมากๆนะคะ เข้าใจเขานะคะบิ่มก็ต้องเคารพในจุดนี้ของสามีนะคะ ก็ถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่เนาะถ้าเขาอยากเข้าร่วมทำคลิปกับบิ่มเมื่อไหร่เนี่ยบิ่มก็ไม่ซีเรียสนะคะ ตัวบิ่มเองนะคะบิ่มทำคลิปเหล่านี้นะคะ มันก็จะแบบ เรื่องความเป็นส่วนตัวต่างๆเนี่ยมันก็จะเริ่มน้อยลงนะคะ มีให้เห็นบ้างในคลิปนะคะ ถ่ายติดข้างหลังบ้างติดหน้าบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้แบบมานั่งแล้วก็มาพูดคุยแบบนี้น่าจะใช้เวลานานค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างขี้อายมากๆคนนึงเลยนะคะบิ่มก็หวังว่าเขาจะแบบเออชินกับการทำคลิปของบิ่มนะคะ วันนี้นะคะบิ่มก็มาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ที่ถามเข้ามาแล้วก็มีทั้งเรื่องส่วนตัวบ้างเรื่องเอ่อคนตุรกีบ้างนะคะ จะเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆรู้จักประเทศตุรกีมากขึ้นนะคะ วันนี้นะคะบิ่มก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปแล้วนะคะ คลิปหน้าจะมาทำอะไรเนี่ยก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้บิ่มก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ